ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก DaFaq!?Boom ฮัลโหล เฮ้ว่าไง อยากให้ช่วยมาได้ปะไม่อะกำลังซื้อหมายเลขเก้าก็ได้รีบซื้อแล้วมาเลยนะ กูหาไม่เจอ หมายความว่าไงว่าหาไม่เจอ ก็กูหาเจอแต่ซอส หมายความว่าไงว่าเจอแต่ซอส ก็บอกว่าเจอแต่ซอส ถ้างั้นก็ออกไปจากที่ขายซอสดิวะ ก็ได้ก็อย่าตะคอกใส่กูสิ เจอแต่ซอส หมายความว่าไงว่าเจอแต่ซอส ก็เจอแต่ซอส ก็ไปแผนกต่อไปสิวะ ก็เจอแต่ซอส แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ที่ซอส หมายความว่าไงว่าอยู่ที่ซอส ก็บอกว่าอยู่ที่ซอสก็ในร้านนะอยู่ไหน กูบอกว่าอยู่ที่ร้านซอสไง แล้วทำไมมึงไปซื้อหมายเลขเก้าที่ร้านซอสวะ เหี้ยอะไรวะ เชี่ยแม่ง ไม่ กูเกลียดแรงโน้มถ่วงอ้าแล้วมึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย